นี่นะคะเราก็ถักจนได้ขนาดความยาวที่เราต้องการนะคะ อันนี้ถักทั้งหมดนะคะรวมช่วงลาย ที่เริ่มนี้นะคะทั้งหมดจะได้เจ็ดช่วงลายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ได้ทั้งหมดเจ็ดช่วงลายนะคะถ้าใครต้องการความยาวเพิ่มก็สามารถถักเพิ่มได้นะคะ แต่เออ สำหรับในการถักครั้งนี้นะถักแค่นี้นะคะ พอเราได้ขนาดความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะเราก็ ตัดปลายนะคะ ตัดปลายได้นะคะ ออกเลยนะคะ แล้วเราจะมาทำ ชิ้นหลังนะคะอันนี้คือชิ้นหน้า เดี๋ยวเราจะมาทำชิ้นหลังกันต่อนะคะ ชิ้นหลังนะคะก็ จะเริ่มด้วยการ ถักโซ่นะคะทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโซ่นะคะ นี่นะคะเราก็ได้โซ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าโซ่แล้วนะคะ ลายนะคะก็จะไม่ยุ่งยากนะคะก็จะคล้ายๆกับชิ้นหน้านะคะ จะเป็นลายเดียวกัน เอ่อ เริ่มต้นนะคะแถวที่หนึ่งนะคะ เราก็ จะถักโซ่ โซ่ห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้โซ่ห้าแล้วนะคะ คราวนี้เราจะนับ นับกลับไปอีก สามโซ่นะคะ อันนี้คือโซ่ห้านับไปหนึ่ง สอง สาม แทงลง ทำคอทอ แบบนี้ ต่อไปก็โซ่ห้า คราวนี้เราจะเว้นสามโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สามลงโซ่ที่สี่ทำคอทอ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นสามโซ่ หนึ่ง สอง สามลงโซ่ที่สี่ แถวที่หนึ่งนี้นะคะเราก็ทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ถักมาจนจะจบแถวนะคะ พอถึงตรงนี้นะคะเราก็โซ่สอง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอนะคะโดยเราจะเว้นหนึ่งโซ่นะคะมาลงโซ่สุดท้าย แบบนี้นะคะจบแถวที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สอง แถวที่สองก็ขึ้นต้นด้วยโซ่หนึ่งพลิกกลับ เราจะแทงลงตรง หลักแรกนี้นะคะ ทำ คอทอ จากนั้นก็โซ่ห้า แทงลงในช่องถัดไป ทำคอทอ ควักธรรมดา โซ่ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้า แทงลงช่องถัดไปทำคอทอเหมือนกัน พอได้สองช่องแบบนี้นะคะเราจะมาเริ่มถักลายกันนะคะ พันหัวเข็มคราวนี้เราจะทำพอหนึ่งคอนะคะหกครั้งนะคะลงในช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกครั้งนะคะ จากนั้นก็คอทอ ช่องถัดไป โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า คอทอช่องถัดไป เราจะทำช่องโซ่ห้าแบบนี้นะคะทั้งหมดสี่ช่องนะคะ พอเราได้ได้สี่ช่องแบบนี้นะคะ เราก็ถักลายตัวนี้ต่อนะคะ ลายแบบนี้นะคะ พอหนึ่งคอหกครั้งในช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกครั้งก็คอทอนะคะ คราวนี้เราก็ทำเหมือนกันกับตรงนี้เลยนะคะคือ ทำช่องโปร่งโซ่ห้านะคะ สี่ช่องนะคะแล้วก็ ขั้นด้วยลายนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ เราก็เราก็ถักมาจนจะจบแถวแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูช่วงลายนะคะว่าจะได้กี่ช่วงลายนะคะ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกนะคะจะได้ทั้งหมดหกช่วงลายนะคะ ก็จะเหลือแบบนี้นะคะ ตอนก็จะจบแถว จบแถวนะคะแล้วก็ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็ มาคอทอ ลงตรงโซ่สามนะคะนับหนึ่งสองสาม แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะถัก จะถักต่อขึ้นไปเหมือนเหมือนชิ้นหน้าเลยนะคะ เมื่อกี้เราถักได้ไปเอ่อแถวที่สองนะคะ เราถักมาถึงแถวนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้ ที่ถักให้ดู เราถักมาถึงแถวนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำเหมือนกันกับแถวนี้แถวนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือจะเป็นลายเดียวกันนะคะทำไปเรื่อยๆจนจบแถวนะคะ จนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะถ้าเกิดว่าเราถักชิ้นหน้า ตามต้นแบบนี้นะคะจะใช้ทั้งหมดเจ็ดลายเจ็ดช่วงลายนะคะ เราก็ถักไปให้ได้เจ็ดช่วงลายเหมือนกับชิ้นหน้านะคะ ถ้าของใครหก ก็ถักหกถ้าของใครเจ็ดก็ถักเจ็ดนะคะถักไปเรื่อยๆจนได้ขนาดที่เราต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดู วิธีเชื่อมไหล่นี้นะคะ ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแล้วก็เชื่อม ลำตัวนะคะ แล้วก็เว้นวงแขนนะคะว่าทำยังไงนะคะ นี่นะคะเราก็ถักนะคะ จนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะอันนี้คือ ได้ทั้งหมดเจ็ดช่วงลายนะคะนับจากช่วงลายแรกนะคะได้เจ็ดช่วงลาย พอมาถึงตรงนี้นะคะให้เรานะคะ ล็อกไหมไว้หนึ่งครั้งแล้วก็ เหลือปลายไว้เหลือปลายไหมไว้ยาวหน่อยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไว้ ถัก ด้านข้างติดกันนะคะ เหลือปลายไว้ นี่นะคะเหลือปลายไหมไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะมาดู วิธีเชื่อมต่อช่วงบ่ากันนะคะ ช่วงบ่านี้นะคะ ของเสื้อชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ นี่นะคะเราจะมาเชื่อมต่อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะเตรียมเข็มนะคะเข็มแบบนี้นะคะเข็มสำหรับเย็บไหมพรมนะคะ แล้วก็ นำ นำด้ายนะคะมานะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะมาดู เวลาที่เราจะเชื่อมต่อโดยการเย็บนะคะเราจะ ประกบนะคะเอ่อ ด้านถูกนะคะไว้ด้านในนะคะ ด้านถูกก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตดีๆนะคะ ด้านถูก อันนี้จะคือด้านผิด เราจะดูจากโซ่ที่เราเริ่มต้นนะคะ อันนี้คือด้านถูกนะคะ เราจะเอาด้านถูกไว้ด้านในแบบนี้นะคะ จากนั้นชิ้นหน้าก็เหมือนกัน อันนี้คือ ด้านถูกนะคะ เราจะประกบประกบกันนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะมาเริ่มเย็บนะคะ ด้านนี้ก่อน วิธีการเย็บก็ไม่ยากนะคะ ก็แค่เย็บให้ตรง ให้เขาตรงมุมกันนะคะ แบบนี้ เริ่มจาก ตรงนี้นะคะ เราก็ แทงลงไปตรงโซ่นี้นะคะ แทงลงไปด้านหน้า แทง แล้วก็แทงมาด้านหลัง แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราก็มัดปมไว้นะคะ มัดสองสักสองครั้งนะคะ จากนั้น ก็มาเสียบลงตรงโซ่ที่สองนี้นะคะ ด้านหลังก็เหมือนกัน เสียบลงโซ่ที่สองแล้วก็เย็บ จากนั้นเราก็มาด้านหน้านะคะ มาเสียบไปจากทางด้านนี้นะคะ เย็บไปเรื่อยๆนะคะ จน จนกว่าเขาจะจบ จนกว่าเขาจะจบช่วงบ่าที่เราถักในชิ้นหน้านะคะ นี่นะคะ เย็บมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เย็บแบบเดียวกันนี้ก็คือจะเอามาด้านหน้าก่อนนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่ ดึงให้ตึงๆหน่อยนะคะ เย็บให้ครบทุกโซ่เลยนะคะ ทุกหลักเลย เย็บแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยจนถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ เราก็เย็บ เอ่อ ช่วงไหล่เสร็จทั้งสองข้างเลยนะคะ ในแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนะคะ ต่อไปเราจะมาทำช่วงแขนกันนะคะ ช่วงแขนนะคะ เอ่อ ให้เพื่อนๆนับมานะคะ หนึ่ง หนึ่ง อันนี้คือหนึ่งลายนะคะ สอง สาม สี่ อันนี้คือลายที่สี่นะคะ แล้วก็ให้เรา ลายที่ห้าตรงนี้นะคะ เราดูจากจุดนี้นะคะ ดูจากจุดตรงนี้ จุดที่เราเริ่มทำพอหนึ่งคอหกหลักตรงนี้นะคะ ให้เรานับขึ้นไปอีกหนึ่ง สองนะคะ เราจะมาเชื่อมต่อนะคะ ตรง ตรง เอ่อ แถวที่สามนะคะ นี่นะคะ ให้เราหาไหมตังสีหรือว่า เข็มกลัดแบบนี้นะคะ มาทำเครื่องหมายไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ลืมนะคะ นับจากตรงนี้นะคะ นับจาก เอ่อ พอหนึ่งคอหกครั้งตรงนี้ นับขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม ช่องที่สี่นะคะ ให้เราทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะคะ อันนี้คือชิ้นหลัง ชิ้นหน้าก็เหมือนกันนะคะ ชิ้นหน้าเราก็ดู ดูลายนะคะ นับมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็นับขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ช่วงลายจะตรงกันพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ ตัวมาร์คทำเครื่องหมายไว้แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครต้องการวงแขนที่กว้างกว่านี้นะคะ ถ้าใครตัวใหญ่แล้ววงแขน วงแขนใหญ่กว่านี้ก็อาจจะ เพิ่มขนาดได้นะคะ แล้ว แล้วแต่ขนาดของ ของแขนหรือว่าขนาดของเสื้อที่ถักนะคะ อันนี้คือต้องการประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ เหมือนเดิมนะคะ หา เอ่อ ใช้ได้นะคะ เย็บนะคะ เราจะเริ่มเย็บนะคะ จาก จากมุมนี้ไปเลยนะคะ หรือว่าใครถนัดเย็บด้านนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัด เราทำเครื่องหมายไว้แบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราเย็บนะคะ เราจะเย็บจาก จากหลักนี้นะคะ จาก จาก จากแถวนี้ จากแถวที่เราทำคอหนึ่งคอสี่ครั้งนี้นะคะ หลักนี้นะคะ ดูดีๆนะคะ เราก็เย็บจากตรงนี้นะคะ เราก็แทงเข็มลงไปเลย จากนั้นก็มาด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันแถวนี้เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็แทงลงไป แบบนี้ ตอนนี้เราก็มัดไว้นะคะ มัดสักสองครั้ง แบบนี้ จากนี้นะคะ เราก็เย็บนะคะ เริ่มเย็บได้เลย เย็บเหมือนกับที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ เหมือนกับที่เราเย็บไหล่เมื่อกี้ แบบนี้นะคะ เย็บไปทุกทุกโซ่เลยนะคะ กะขนาดให้พอดีพอดีกัน เย็บไปเรื่อยๆจนกว่าจบแถวเลยนะคะ เดี๋ยวใกล้จบแถวเราจะกลับมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะ เราก็เย็บมาจนถึงตรงนี้แล้วนะคะ มุมนี้แล้วใกล้จะจบแถวแล้ว แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ตาม ตามโซ่นะคะ ที่เราถักนะคะ พอโซ่สุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็ล็อก เย็บซ้ำอีกสองครั้งนะคะ เย็บกลับไปกลับมาอีกสองครั้งเพื่อเป็นการล็อกนะคะ พอได้แบบนี้นะคะเราก็ ซ่อนปลายนะคะ ซ่อนปลายโดยการแทงกลับเข้าไปที่เราที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ แทงกลับไปแบบนี้ แล้วก็ ดึงผ่านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัด ตัดปลายได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะหนึ่ง ด้านข้างลำตัวนะคะหนึ่งหนึ่งด้านนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะกลับให้ดูกันนะคะว่าด้านถูกเป็นยังไงคะ อันนี้คือด้านถูกนะคะ ด้านถูกที่เราเย็บนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆก็เย็บอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกันกับตอนเย็บด้านนี้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าให้เย็บ ด้านผิดนะคะ เดี๋ยวเย็บเสร็จอีกด้านเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะ นี่นะคะเราก็เย็บเสร็จทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสื้อตัวนี้นะคะ จากนี้นะคะเพื่อนๆก็ไปเก็บเอ่อเก็บ ปลายของด้ายที่เหลือแบบนี้นะคะเก็บคือเย็บเย็บเข้าไปในข้าง ข้างในนะคะเย็บเข้าไปให้เรียบร้อยนะคะ ให้เสร็จทุกด้านแล้วก็ พอเรา เอ่อเย็บ เก็บปลาย ได้เลยนะคะแล้วก็ ไปซักแล้วก็รีดนะคะ ก็จะได้ ลายที่สวยงามกว่านี้นะคะ นี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นช่วง ช่วงล่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้คอนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแขน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อ รับชมวิดีโอใหม่ๆกันนะคะ